ทำอะไรก็ได้อย่ามาวุ่นวายกับนุ่นก็พอ จริง ทำอะไรก็ได้อย่ามาวุ่นวายกับนุ่นก็พอ จริง เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้ว ขอบคุณนะทุกคน รักทุกคนนะ ฝันดีนะครับ มาให้หายคิดถึงกัน บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝันดีนะครับทุกคน คิดถึงทุกคนครับ หิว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  ข้าวกว่า ข้าวกว่า หิวหิวหิว ง่วงนอน หิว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  ข้าวกว่า ข้าวกว่า หิวหิวหิว ง่วงนอน หิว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  ข้าวกว่า ข้าวกว่า หิวหิวหิว ง่วงนอน หิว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  ข้าวกว่า ข้าวกว่า หิวหิวหิว ง่วงนอน